รู้วันโอนเงินเยียวยา สามพัน บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม นี้แล้วครับผม สามพัน บาทได้แน่นอนครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับ ด่วนจริงๆครับผม โอนเงินเยียวยา สามพัน บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม นี้นะครับ หลังจากที่เรารอคอยกันมานานเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ที่ครม.ได้อนุมัติเงินเยียวยา สามพัน บาทแล้วนะครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ตอนนี้ก็รู้วันโอนเงินแล้วครับท่านผู้ชมครับ เงินเยียวยา สามพัน บาทนั้นสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น เป็นเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งจะมีการจ่ายให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาใดๆนะครับ ก็จะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้นะครับผม โดยผู้ที่ถือบัตรนะครับ และจะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นก็คือผู้ที่เป็นประกันตนมาตรา สามสิบสามเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทครับ ผู้ที่มีสิทธิ์เหล่านี้จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพัน บาท ในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดครับจะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทเช่นกัน ซึ่งคาดว่าจะได้รับภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสาม ครับ ซึ่งหากมีรายละเอียดที่แน่ชัดนะครับ ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม และสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับ สามพัน บาทในวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม โดยการโอนเงินเข้ามาในบัตรนะครับ และสามารถกดเป็นเงินสดได้ มีแหล่งข่าวหลายสำนักนะครับ ให้ข่าวตรงกันว่าจะมีการโอนเงิน สามพัน บาท ในวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม ครับซึ่งอาจจะเป็นข่าวที่แน่นอน และมีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะครับ รวมถึงช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณด้วยครับ ก็ออกข่าวเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ในวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสาม นี้ เรามาคอยติดตามไปด้วยกันนะครับ ว่าจะมีเงินโอนเข้ามาในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ทั้งนี้จะเทียบกับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับว่าเขาจะใช้สิทธิ์ใดเป็นหลักในการโอนเงินเยียวยา สามพัน บาทในครั้งนี้นะครับอาจจะใช้บัตรคนจนหรือว่าใช้สิทธิ์ของกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุผู้พิการประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันที่ สี่ นี้หากมีการโอนเงินเข้ามาจริง เราก็จะรู้แล้วครับว่าเขาใช้สิทธิ์ใดเป็นหลักนะครับ อย่างไรแล้วนะครับ เราก็มาคอยติดตามกันนะครับว่าวันที่ สี่ กรกฎาคม หก สาม เงินจะเข้าจริงหรือไม่นะครับ และก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ทั้งผู้ถือบัตรคนจน ทั้งผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางทุกท่านเลยนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมจะรีบนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆมาบอกกล่าวให้ท่านทุกท่านทุกคนเลยนะครับ และสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ